สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพและเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ทางช่องของบ้านสวนเลี่ยมพระเชือกถักครับผม และสุภกรเลี่ยมพระถักเชือกศิลป์นะครับเนาะ ก็พาท่านผู้ชมมาชมครับ งานลูกค้าเอามาเลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นพระเนื้อผงครับ เนื้อผงพรายกุมารนะ อันนี้เป็นพระผงขุนแผนครับ หลวงพ่อแย้ม วัดสามง่ามนครปฐมครับ เป็นผงพรายกุมารครับ วัดสามง่ามนะ ก็ได้ยินคำบอกเล่ากันมาก็ดังนะ ในเรื่องของหลวงพ่อเตครับ หรือว่ากุมารนั่นเองครับท่านผู้ชม แต่อันนี้ก็เป็นพระผงนะ ขุนแผนครับ พรายกุมารเช่นกันครับ แต่เป็นของหลวงพ่อแย้มนะครับเนาะ อยู่ที่วัดสามง่ามนครปฐมเช่นเดียวกันครับ สวยนะฮะท่านผู้ชมเนาะ ผมก็เลยได้นำมาลงเป็นคลิปนะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ สวยน่าห้อยกันเลยทีเดียวครับ ขุนแผนวัดสามง่ามครับ อันนี้เป็นบางคนก็เรียกทรงเม็ดขนุนนะ บางคนก็เรียกไข่ผ่าซีกนะครับเนาะ ก็แล้วแต่นะครับ นี่โดยประมาณ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ ด้านหลังนะครับเนาะ เห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียกอะไร สามง่ามนะ สามง่ามนี้เขาเรียกอะไรนะ เป็นเครื่องมือเป็นอาวุธแบบหนึ่งนะ นี่ครับ ในลักษณะนี้อยู่แล้ว หรือเรียกง่ายๆ ก็สามง่ามแหละ เอาสามง่ามไขว้กันเลยครับ เป็นพระผงนะครับ ปั๊มออกมาสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะมาเลี่ยมแล้วก็จะถักนะครับเนาะ แต่ว่าลูกค้าเอามาให้เลี่ยมอย่างเดียวครับ ไม่ให้ถัก เดี๋ยวงานถักเขาไปถักเองครับผม ก็ขอขอบพระคุณนะ ทุกคนทุกท่านนะ ใครที่สนใจงานเลี่ยมพระงานถักเชือกนะ ก็สามารถเรียกใช้ผมช่างกรได้ครับ ทางช่องทางบ้านสวนเลี่ยมพระเชือกถักนะครับ และสุภกรเลี่ยมพระถักเชือกศิลป์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะ ทุกช่องทางครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมและติดตามกันครับ ชื่นชอบกดแชร์กดไลค์นะ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กันครับผม สวัสดีครับ